สวัสดีค่ะผู้ชมช่วงเที่ยวเพลินสำราญกรุงสัปดาห์นี้นะคะฝนพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตลาดคลองสวนหนึ่งร้อยปีค่ะที่นี่จะมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ฝนจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะและจุดที่ฝนยืนอยู่ขณะนี้นะคะก็จะเป็นสะพานไม้เล็กๆนะคะที่เชื่อมระหว่างจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ทางด้านหน้าก็จะเป็นจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองเราจะไปดูความแตกต่างกันค่ะว่าระหว่างฝั่งสมุทรปราการกับจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นตลาดแห่งนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ
มันรินล้นสวงรถแดดร้อนดวงร่วงพรำจนช้ำเลือดตรม อยากผลักชีวิตคล้อยคล้อยลอยน้ำไปตามคลื่นลม ระทวยระทม แล้วจมร่างตามความรักร่างไป เธอคนปากน้ำน้ำคงขึ้นลง ตรงหน้า จะลอยน้ำมาหาเธอทุกคราคลื่นครวนรันจวนกวนใจ จะพร่ำคำเพ้อ ตัวมาปากน้ำน้ำตาเจ้ากำพรำพลวง มันรินล้นสวงรถแดดร้อนดวงร่วง
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ฝนก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งมาเจอเขาเรียกว่าการหมักไข่เค็มแบบพอกดินเดี๋ยววันนี้มีวิธีการทำขั้นตอนการทำยังไงเดี๋ยววันนี้ฝนมีคุณลุงท่านหนึ่งที่จะมาอธิบายให้เราฟังกันค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงศิริชัยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาถามคุณลุงกันว่าวิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณลุง
ทำไข่เค็มครับ
ทำไข่เค็มแบบพอกดิน
ครับ ครับแบบพอกดิน
นะคะ ค่ะเราต้องทำยังไงบ้างเรามีส่วนผสมอะไรยังไงบ้างคะ
ทำทำเป็นส่วนแบบโบราณเลยครับ
ค่ะ
คือใส่ พอกดิน ก็คือมีดินมีเกลือ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอัตราส่วนก็คือดินสองส่วนเกลือหนึ่งส่วน
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำให้เหนียวพอประมาณ
ค่ะ
แล้วก็คลุกขี้เถ้า
อ่ารสชาติที่ได้จากการ หมักดินอย่างนี้จะเป็นรสชาติยังไงคะคุณลุง
คือไข่จะจืดกว่าที่เขาดองทั่วไป แล้วก็มีความอร่อยมาก ครับต้องลองลองทานดูฮะ
ได้คุณผู้ชมคะคุณลุงบอกว่าต้องให้ฝนลองทานดีกว่าค่ะถึงจะรู้ความอร่อยถึงรสชาติของการพอก
ฮะเนี่ยเนี่ย ครับครับ
หมักดินแบบนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากนะคะคุณลุงขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
ตัวมาปากน้ำน้ำตาเจ้ากำพรำพลวง มันรินล้นสวงรถแดดร้อนดวงร่วงพรำจนช้ำเลือดตรม อยากผลักชีวิตคล้อยคล้อยลอยน้ำไปตามคลื่นลม ระทวยระทม แล้วจมร่างตามความรักร่างไป เธอคนปากน้ำน้ำคงขึ้นลง ตรงหน้า จะลอยน้ำมาหาเธอทุกคราคลื่นครวนรันจวนปวนใจ จะพร่ำคำเพ้อละเมอมนรักมาตามฝั่งไกล ร้องเพลงผีพลายพี่ไรขอรักเธอไว้โลมฟัง ฝันฝันเพ้อเพ้อเธอก็
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดคลองสวนร้อยปีนะคะ ซึ่งถือว่าตลาดแห่งนี้ยังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ และสิ่งที่สำคัญก็คือ ชาวชุมชนที่นี่มีมิตรภาพที่ดีมากๆค่ะ เชื่อว่าถ้าหากคุณผู้ชมได้มาเยือนตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้ จะมีความรู้สึกไม่ต่างจากฝนเลยค่ะสำหรับช่วงเที่ยวเพลินสำราญกรุงสัปดาห์นี้ฝนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สัปดาห์หน้าหรือคราวหน้านั้นฝนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามวันนี้ฝนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ